อ๋อครับก่อนอื่น ขออย่าเรียกเซียนหุ้นเลยแล้วก็เล่นหุ้นคนหนึ่งเป็นเหมือนเมาตัวเล็กก็แล้วกันนะรายเล็กๆนะครับ
<laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาที่มองอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือ ขอร้องว่าน้องๆนักลงทุนทั้งหลาย
ค่ะ
อย่ากังวลใจกับ SET Index มากนักนะครับเพียงแต่เป็นแนวทางเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วมันก็มีอิทธิพลกับผู้ตลาดหุ้นก็จริงแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่เสมอไปเพราะว่า หุ้นตัวบางตัวเนี่ยเขาเป็นตัวของเขาเองเขามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างสักตัวก็ได้มั้งขออนุญาตอย่างเช่น TPI โพลีนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะจากประสบการณ์มีตัวไหนบ้างคะ
เขาก็พื้นฐานดีแต่ว่าเขาก็ เรามองดูแล้วว่า เป็นตามเทคนิคของครูเฒ่าคือมันเป็นเขาต่ำกว่า100 วัน75 วัน25 วัน10 วันแล้วนะเขาก็ฟักตัวเริ่มฟักตัวแล้วว่าอีกหน่อยเขาแข็งแกร่งแล้วก็คงจะไปได้อีกอะอย่างเงี้ยนะแต่เราเปรียบเทียบ
โอ้ หุ้นตัวนี้ ค่ะในรอบปีจำได้ราคาเคยอยู่ที่ระดับ 17 บาท 40 สตางค์นะคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อค่ะตอนนี้ 11 บาท
ใช่
50 สตางค์
ใช่ ลงมาตั้งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเกิน 30% แล้วนะทีนี้เราก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าไม่มีลายเส้นนะเพียงแต่ว่าเขาเป็นเทคนิค
อันนี้หุ้นดีพื้นฐานดีกำไรมีใช่ไหมคะ
แล้วก็พื้นฐานเขาก็ดีแล้วอะไรต่างๆเขาก็ปลอดโปร่งแล้วเนาะ
ค่ะ ทำปูนทำปุ๋ยกันเนาะ
ใช่ อันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเราลองดูอีกทีถ้าเปรียบเทียบกับ SET Index ถ้าเราดูกราฟนะขอให้น้องๆสละเวลาสักนิดนึงไหนๆเราจะเล่นหุ้นแล้วอยากอยู่ในตลาดหุ้นให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะนักลงทุนรุ่นใหม่ต้องดูกราฟเป็นนะคะทุกท่าน
ก็ ต้องดูกราฟเป็นดูง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างที่ครูเฒ่าแนะนำบอกว่าเอาดูอย่างTPI
ค่ะค่ะ
ปูรีเงี้ยเราดูว่ามันต่ำกว่าเส้น200 วัน75 วัน
อืม
25 วันแล้วก็10 วันละระยะเวลาก็ได้พอสมควรละเราก็ไปเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
SET Index ในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
เขาก็เป็นลักษณะกันแต่ว่าช่วงระยะ3 เดือนหลังเนี่ย เขา sideway นะ sideway เขาไม่ต่ำกว่าเหมือน TPI โพลีนเลยก็ลักษณะไม่เหมือนกันทั้งนี้เพราะอิทธิพลของตลาดหุ้นของเงินชาติที่ยังไหลเข้ามาพยายามพยุงเซ็ตอยู่เพราะเขาก็ซื้อของแพงเหมือนกันของแพงของเขายังต่ำที่สุดเขาก็800ตอน800จุดนะ
ค่ะค่ะ
เขาก็ซื้อสะสมมาเรื่อยเขาก็ยังไม่ปล่อยมีปล่อยเดือนเนี้ยเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
นะครบ1 เดือนเนี่ยเขาปล่อยเท่ากับที่เขา ซื้อมาทั้งเดือน
ค่ะ
ที่แล้วแล้วเขาก็ปล่อยมาหมดนะ
อืม
ก็นี่ก็มันก็ทำให้เขาเซ็ตก็ยังไม่ไปไหนเลยเพราะเขาก็พยุงเซ็ตอยู่ตรงนี้เปลี่ยนตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนตัวเล่นเพราะนั้นเขาก็พยุงเซ็ตให้ เซ็ตไม่ไหลลงได้เพราะเปลี่ยนกลุ่มตัวขึ้นและลงยังไงนะครับนี่คือการมองว่ามันอันตรายเพราะนั้นก็อดใจรอสักหน่อยนึงถึงเงินสดเก็บไว้รออีกสักเดือนประมาณเดือนตุลาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยสำหรับ SET Index แต่หุ้นบางตัว
ค่ะ
ตัวอย่างมาแล้วนะแล้วก็อีกหลายๆตัวเป็น10ตัวที่มีลักษณะเหมือนที่ไพโพเรียนแล้วก็พื้นฐานดีก็น่าจะค่อยๆทยอยเก็บสะสมไปได้บ้างนะก็น่าจะคิดอย่างนั้นนะครับ นี่คือความแตกต่างว่าเราจะไปกังวลใจของเรื่อง
อืม
SET Index เพราะตามที่พูดกันว่า เซ็ตมันจะไปเท่านั้นเท่านี้แล้วมันลงมาถึงตรงนั้นตรงนี้มีแนวต้านเท่านั้นเท่านี้นะมันเป็นการที่ว่าเป็นแนวทางหนึ่งของที่เราสมมติว่า เซ็ตเป็นหุ้นตัวหนึ่งแต่สำหรับครูเฒ่าก็สมมติว่าเซ็ตนั้นนะเป็นหุ้นสมมติเป็นหุ้นตัวหนึ่งจะได้สอนง่ายแล้วก็เราซื้อหุ้นไม่ได้ซื้อเซ็ตเพราะนั้นเวลาเราจะซื้อหุ้นก็ซื้อเลือกซื้อหุ้นเป็นตัวตัวโดยเฉพาะต้องหัดดู กราฟเทคนิคอย่างที่ครูเฒ่าว่า แล้วก็ทำให้ได้ 100% แล้วก็ต้องไปดูของตลาดหลักทรัพย์ Stock Exchange of Thailand นะ SET RTS นะก็จะดูพื้นฐานมีค่า PE ค่าอะไรอย่างสมบูรณ์เลยนะครับประกอบกันก็จะแม่นยำ 100% เลยนะครับ
อืม
ก็จะเอาตัวรอดได้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะก็เป็นนะคะพื้นฐานของกลยุทธ์การลงทุนใช่ไหมคะ
ครับเป็นพื้นฐานที่ควรจะมี
ถ้าท่านที่ไม่รู้กราฟเทคนิคเลยล่ะคะ
ก็น่าจะศึกษานะ
<laughs> คือไม่รู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะยุคนี้
น่าจะศึกษาก่อนที่ ใช่มันยุคใหม่แล้วนะยุคใหม่คนมีความรู้เข้ามาในตลาดหุ้นกันเยอะ
ค่ะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเองนะคะที่บอกทางครูเฒ่าเองได้ศึกษาเรื่องเทคนิคมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
ครับ
เป็นระยะเวลากี่ปีได้ศึกษาแนวทางกราฟกับเทคนิคค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นระยะเวลากี่ปีได้ศึกษาแนวทางกราฟและเทคนิค
เปิดลำโพง
อ๋อไม่ควรเปิดลำโพงนะคุยทางโทรศัพท์จะชัดเจนกว่านะคะอย่าเปิดลำโพงจะดีเลย์ค่ะ
หน่อยตรงนี้ได้นะ ไม่เปิดไม่ได้ยินเลยนะ
ค่ะได้ยินทางโทรศัพท์ไหมคะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วครับ
ค่ะค่ะต้องคุยทางโทรศัพท์นิดหนึ่งนะคะค่ะ
ครับได้แล้วได้แล้ว
ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะที่ครูเฒ่าได้ศึกษากราฟเทคนิคนี้ใช้ระยะเวลามานานหรือเปล่าคะ
ประมาณก็ ตั้งแต่36ก่อน36นะ
ค่ะ
20 ปีได้นะที่หลังก่อนนี้ก็ศึกษาด้วยตนเอง ใช้ห้องเรียนเนี่ยนะยาว 6 เมตรเนี่ยทำสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตก็จุดแต่ละวันว่ากราฟอยู่ตรงไหนตรงไหนเป็นจุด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 ไปแล้วก็ลากเส้นกันไปแล้วก็สังเกตดูว่ามันเป็นเขาอยู่ตรงไหนเป็นเหวตรงไหนอ๋อมันได้คำว่าอ๋อมันขึ้นมา3เขาแล้วมหาภาคอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ1 ถึง 2 เดือน1 ถึง 2 เดือนอย่างนี้โอ้มันขึ้นมาสูงสุดอย่างนี้ไม่มีใครต่อยอดแล้วมันก็ลงมาเป็นเหว1เหว2เหว3เลยระยะเวลา1
ค่ะ
2 ต่อ1 2 เดือน1 2 เดือนอย่างเนี้ยพอมันลงสุดขีดแล้ว มันหมดแรงขายแล้วมันเป็นที่ต้องการของนักลงทุนอีกแล้วหุ้นมันแห้งแล้วก็มาซื้อหุ้นกันอีกนะ ก็เลยได้ความคิดอันนี้แล้วก็ได้แนวทางนี้เป็นทฤษฎีนะครับ
อ๋อวิธีการของครูเฒ่าคือเป็นวิธีการ ต้องมีความใจเย็นและมีความเอาใจใส่
ใช่
ทุกวันทุกครั้ง
ใช่ทุกวันก่อนจะซื้อหุ้นทุกจะ ละเลยไม่ได้เลยถ้าเรามีความชำนาญแล้วจะใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีนั่นเองเท่านั้นเอง
อ๋อเวลามองปลาดเดียวถ้าเราเชี่ยวแล้วก็จบละ
ครับก็จะดูแป๊บเดียวว่า กราฟตรงนี้ที่เราจะซื้อตัวนี้มันจริงไหมมันอยู่ตรงไหนแล้วมันจุดซื้อหรือเปล่าจุดซื้อคือจุดต่ำสุดหรือเปล่านะแล้วตรงนี้จุดขายมันได้ขายสูงสุดหรือเปล่านี่พูดถึงลงทุนระยะยาวนะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ
สำหรับระยะกลางมันก็มีแนวทางอีกเช่นเดียวกัน
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันเป็นอีกคู่หนึ่งคือ ใช้ดูเส้น10วันก็25วันตรงนั้นอีกคู่หนึ่งก็ซื้อต่ำกว่าเส้น10วันแล้วไปขายเส้น
ค่ะ
เหนือเส้น25วันอย่างนี้ก็ได้สตังค์ใช้นะครับทุกระยะนะครับ
อืม ค่ะค่ะแล้วมีผิดพลาดไหมคะสำหรับเทคนิคหรือกราฟที่เราดูมันไม่ใช่เหมือนที่กราฟที่เราดูราคามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่กราฟแสดง
เอาใหม่อีกครั้งครับไม่ค่อยได้ยินครับอีกครั้งนะครับ
ค่ะ กราฟที่ครูเท่าดูนะคะ
ครับ
บอกว่าหุ้นขึ้นแต่ราคาที่ปรากฏออกมากระดานกลับลงมีผิดพลาดอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ผิดพลาดไม่ได้อีกครั้งขึ้นแล้วลงอะไรครับฮัลโหลไม่ได้ยินครับ
ค่ะสัญญาณค่อนข้างที่จะ
เน็ตไม่ค่อยดี
ไม่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมค่ะค่ะ
แล้วได้ยินนะได้ยินนะได้ยินนะ
ค่ะค่ะต้องคุยทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะคะอย่าเปิดทีวีนะคะ
ครับดูโทรศัพท์ตอนนี้อยู่โทรศัพท์ไม่ได้เปิดนะฮะ
คือคำว่ากราฟเทคนิคที่ครูเท่าดูนะคะ ค่ะ
ครับ
กราฟบอกว่าขึ้นนะคะแต่ว่าราคาที่ปรากฏ
ครับ
อาจจะไม่ขึ้นตรงนี้มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีครับมันจะเป็นตามเทคนิคเลยฮะมันกราฟขึ้นมันก็ปรากฏอยู่เป็นราคาเลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
นะดูง่ายๆนะพอกราฟขึ้นมันก็ดูทางแนวตั้งเป็นราคาออกมาเห็นชัดเจนเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ไม่ผิดพลาดน้อยน้อยมากผิดพลาดสัก 5% เท่านั้นเองแต่ไม่ผิดส่วนใหญ่ไม่ผิดพลาดนะครับ จะแม่นยำ
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
ถ้าใครอ่านกราฟแตกฉานก็สามารถที่จะลงทุนได้ไม่ผิดพลาดใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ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 ในช่วงระยะเวลา 20 ผ่านมานะคะครูเท่า สิ่งที่ครูเท่าได้บทเรียนได้ประสบการณ์ถ้าดิฉันถามถึงกลุ่มหุ้น ที่สามารถใช้กราฟอ่านแล้วมีความแม่นยำมากที่สุดในประเทศไทยในตลาดหุ้นไทยนั้นจะเป็นหุ้นในกลุ่มไหนคะ
อ๋อได้แทบทุกหุ้นทุกกลุ่มมันยกเว้นหุ้นที่ไม่มี volume หรือ เป็นหุ้นที่ไม่มี volume แล้วก็ขาดทุนแล้วก็เป็นหุ้นปั่นนะครับอันนี้จะดูไม่ได้นะครับ
<laughs> ดูไม่ได้
อันนี้จะดูไม่ได้
หุ้นแบงก์พลังงานนี่เขาจะมีสถิติของเขาเก็บไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
มีเก็บมาอยู่แล้วนะครับแน่นอนเลยแล้ว
อ๋อ ก็ไม่ยากนะ
ก็มีบางตัวในกลุ่มแบงก์บางตัวเหมือนกันที่เขาเป็นหุ้นที่ไม่ค่อยพื้นฐานไม่ค่อยดีนักเป็นหุ้นที่ว่า
ค่ะ
ปั่นเป็นครั้งคราวรับข่าวเป็นครั้งคราวนะครับก็มีก็ต้อง
ค่ะ อืม
หลีกเลี่ยงหน่อยก็แล้วกันนอกจากว่าเราเป็น
อืมดีจัง
มีความชำนาญแล้วค่อยเล่นกับเขาเมื่อถึงรอบของเขานะครับ
ค่ะ อ๋อ คำว่าเมื่อถึงรอบของเขาในมุมมองของครูเฒ่าคืออะไรคะ
ลองเขาเช่นว่าเมื่อมันลงมานานแล้วนะมันแห้งมานานแล้วเขาจะทำขึ้นก็ต้องปล่อยข่าวดีว่ามีการเทคโอเวอร์อย่างนั้นมีการผลประกอบการดีอย่างนั้นมีการขยายสาขาอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ถ้างั้นข่าวเชื่อถือไม่ได้สิคะ
ก็คิดว่ามันมีทั้งข่าวจริงข่าวลวงนะครับข่าวจริงข่าวลวงข่าวจริงเราควรจะหาจากตลาดหลักทรัพย์
อ๋อค่ะ ค่ะ
ข่าวลวงก็ทั่วๆไปที่เมาส์กันปากต่อปากแล้วบอกต่อว่าวงในอะไรอย่างเงี้ยนะครับอินไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างนั้นไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่ดีที่สุดก็คือกราฟและก็เทคนิคใช่ไหมคะที่จะยืนยันว่า
ครับใช่ ใช่ยืนยันนะอันนี้โกหกไม่ได้
ค่ะค่ะอ๋อ
อันนี้โกหกไม่ได้ ครับ
ค่ะวิชาของครูเฒ่าจริงๆเหมือนเป็นจะเป็นวิชาว่ายากหรือเปล่าคะ
ก็คิดว่าไม่ยากนะเพราะว่ามันใช้คำว่า ซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพง
<laughs> โอ้ยเป็นคำที่อยาก
อันนี้ถูกตรงไหน ง่ายๆถูกขายแพงแล้วถูกตรงไหนก็
ค่ะ ค่ะ
ลงมาเป็นว่าเป็นมหาพระเป็นเหวเป็นเหวเป็นเหวสามเหวบวกลบหนึ่งเหวตรงนี้ก็ควรจะซื้อเราพิจารณาดูซื้อ นะถ้ามันขึ้นไปเป็นเขาเป็นเขาเป็นเขาสามเขาบวกลบหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ควรจะขายนะอย่างเนี้ยก็ดูง่ายๆแล้วก็ไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเลย
ค่ะ อ๋อไม่ยากเลย <laughs> ได้ค่ะถ้าไม่ยากเลยเดี๋ยวจะไปเจอแล้วอยากจะไปรู้ด้วยนะคะ
ครับไม่ยากเลย ครับชั่วโมงเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
<laughs> ค่ะสำหรับแฟนๆรายการ
ครับ
Business Line and Life เองนะคะถ้าสนใจในเรื่องราวของเกร็ดความรู้การลงทุนง่ายๆอย่างว่านะคะท่านก็สามารถที่จะไปกับเราได้ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 13-14 ตุลาคมนะคะก็จะไปเจอครูเฒ่าที่จังหวัดตราดนะคะเผื่อจะได้กลเม็ดเคล็ดลับนะคะในการ